อะไรดีกว่ากันเหลาด้วยคัตเตอร์ หรือเหลาด้วยกบเหลา วันนี้มาลองดูกัน วิธีการเหลาด้วยคัตเตอร์เนี่ยเราจะสามารถควบคุมความแหลมได้ ได้ไส้ดินสอที่ยาว เหมาะกับลายเส้นที่พลิ้วไหว ข้อดีก็คือสามารถควบคุมความแหลมของดินสอได้ ไส้ดินสอยาว แต่ข้อเสียนั้นก็คือใช้เวลานาน และต้องมีทักษะ ถ้าเผลอทำหักไส้ดินสอจะหักได้ง่าย มีโอกาสพลาดโดนคัตเตอร์บาดมือถ้าไม่ระวังเหลาด้วยกบเหลา EE เร็ว ง่าย เหมาะกับงานที่ต้องการความสะดวก ข้อดีก็คือไม่ต้องใช้ทักษะเลย ไส้จะไม่หักง่าย ถ้าเป็นกบเหลาที่ดีนะ ข้อเสียก็คือคุมความแหลมได้ไม่มาก ปลายดินสออาจจะต้องมาเหลาเพิ่มด้วยคัตเตอร์อีกนิดหน่อย ถ้ากบเหลาคุณภาพไม่ดี อาจจะทำให้ไส้ดินสอเสียทรงหรือแตกได้ และบางยี่ห้อก็จะมีราคาที่สูงมาก อย่างเช่นกบเหลาไฟฟ้านี้เลย สุดท้ายแล้วจะเหลาด้วยอะไรก็ได้ ตามที่น้องๆสะดวกเลย เพราะที่สำคัญกว่าการเหลาด้วยอะไร ก็คือการเหลาดินสอเพื่อมาไว้ใช้สำหรับการเรียนเนี่ยแหละ การมีดินสอแหลมๆมาเรียน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วเหลาด้วยอะไรก็ได้ทั้งนั้น ตามที่น้องๆสะดวกเลย เพราะว่าข้อดีของการมีดินสอแหลมๆมาเรียนเนี่ย ก็จะทำให้เราได้งานที่มีคุณภาพ เส้นคมชัดแล้วก็สวยงาม มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นั่นเอง การมีความรับผิดชอบในการเหลาดินสอมาเรียนเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการเป็นนักเรียนศิลปะเลย ไหนใครชอบเหลาดินสอแบบไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันหน่อย